สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ หลายวันไม่ได้ลงคลิปนะครับเลยเอามาฝากกันสำหรับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เพิ่งลงในเฟซไป ไม่กี่วันนะครับ สำหรับท่านหลายๆอาจารย์เซียน ที่รุ่นก่อนหรือว่าหลายๆท่านที่ตามหากันอยู่นะครับกับ ส้าวรุ่นนี้นะครับหรือว่าคันเบ็ดรุ่นนี้นะครับของ Pioneer นะครับ Pioneer ตัวที่ลงครั้งก่อนนะครับก็จะเป็นรุ่น8เมตรนะครับ8เมตรใช้งาน6เมตรแต่ตอนนี้รุ่นนั้นของไม่มีเลยนะครับ พยายามเช็คดูแล้วนะครับทั้ง เอาเป็นว่าในประเทศไม่มีรอของนำเข้าแล้วกันนะครับหลายๆท่านก็รออยู่ก็เลยเอาตัวนี้นำมาเสนอครับ เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับต่างกันที่ความยาวนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น7เมตรนะครับ7เมตรใช้งานจริงที่7เมตรใช้งานจริงที่5เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ Pioneer นะครับ สีสันลวดลายสติกเกอร์นะครับ ลายเหมือนกันเลยนะครับกับรุ่น8เมตรนะครับ มีสีฟ้ากับสีเขียวนะครับ ตัวนี้3ชุดนี้นะครับเตรียมเดินทางนะครับมี พี่น้องที่ติดตามแล้วก็หลายคนที่ตามแบรนด์นี้อยู่นะครับตาม Pioneer อยู่นะครับมีอาจารย์ที่เล่นอยู่ อย่าง พี่วรวุฒินะครับ คุณแจ้อย่าง คุณชัยนะครับที่เล่นอยู่ในกลุ่มของ พี่น้องชาวนกเขาใหญ่เขาชวาของสระบุรีโคราชลพบุรีประมาณนี้นะครับหลายๆท่านที่อยู่โซนนี้แล้วก็มีFC ติดตามกันอยู่นะครับ ก็หลายท่านก็เลยแนะนำกันต่อๆมาก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็หลายคนที่ถามหาแล้วก็ดูในเฟซเห็นเป็นการส่วนตัวก็ทักมานะครับทักเข้ามาถาม คือรุ่น8เมตรไม่มีนะครับต้องบอกได้เลยว่าไม่มีของนะครับตอนนี้นะครับชุดนี้ไปพร้อมหัวนะครับชุดนี้ไปที่ คุณชำนาญนะครับที่สมุทรปราการนะครับเอาสีเขียวนะครับคุณชำนาญ สมุทรปราการนะครับ ไปพร้อมหัวนะครับเป็นหัว นี่นะครับ เป็นหัวแป้นหัวน็อตนะครับเป็นหัวแป้นน็อตนะครับ ข้างในเป็นสีบอลนะครับสีอลูมิเนียม ถ้าไม่ชอบก็ไปพ่นสีดำทับนะครับแต่ว่าถ้าเล่นสายเมืองไม่มีปัญหานะครับ พวกนี้ แล้ว ตัวสีฟ้านะครับ สีฟ้าตัวนี้ เฉพาะคันนะครับเฉพาะคันไปที่ คุณนิรันดรนะครับที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับอันนี้เอาเฉพาะคัน แล้วก็จะมี คันพร้อมหัวนะครับ ไปอีกชุดหนึ่งนี่ครับเดี๋ยวหัวจะประกอบตัวนี้ให้นะครับก็จะเป็นคุณประดิษฐ์นะครับที่กำแพงเพชร นะครับเดี๋ยวจัดการไปให้เดี๋ยวยังไงเสร็จจากตรงนี้นะครับผมก็จะไปรีวิวให้ดูเพราะว่าหลายคนหลายท่านบอกว่าอยากจะดู ว่า รุ่นนี้แข็งไหมแล้วก็ใช้ได้ สูงแค่ไหนสำหรับสายไฟหน้าบ้านหรือว่าสายไฟส่องสว่างทั่วไปเนี่ยมันจะใช้งานได้ไหมเดี๋ยวผมจะเอาคันนี้แหละนะครับเนี่ยคันสีเขียวเนี่ยไปรีวิวกับเนี่ยครับ เพนียด ชุดอลังการนะครับอันนี้คือหนักสุดแล้วนะครับกับเพนียดผมอันนี้ใส่นกเข้าไปเรียบร้อยอยู่ที่โลดูครับ นะครับพี่น้องดูอย่างนี้นะครับ โล4กว่านะครับโล4โล4โล5นะครับเนี่ยช่วงที่นกดิ้นนกขยับนี่แหละฮะบางทีใส่ใบไม้เข้าไปเต็มๆอันนี้เป็นใบไม้ปลอมนะครับก็จะเบาแต่ถ้าใบไม้จริงก็เกือบโล5ครับตัวนี้ ใบไม้จริงเข้าไปแล้วก็เจอลมเจออะไรเนี่ยน้ำหนักมันจะสวิงอย่างนี้นะครับบางท่านที่บอกว่า กิโล4แล้วทำไมพอยกขึ้นไปแล้วเหมือนกับมันหนักมากกว่านี่ฮะบางจังหวะเห็นไหมครับบางจังหวะมัน ขยับมันก็จะ ทิ้งน้ำหนักลงประมาณโล5นะครับอันนี้ใส่นกใส่อะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองรีวิวให้ดู เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะเอาตัวนี้แหละนะครับตัว7เมตรใช้งาน5เมตรของ Pioneer รุ่นนี้เนี่ยฮะก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวจะขอเทสตัวนี้เลยจะได้สบายใจกันไปนะครับจะได้เห็นว่าใช้งานได้สูงแค่ไหนแล้วก็ แข็งพอไหมนะครับไปลองดูกันครับ เอาแล้วนะครับพี่น้อง ทดสอบกันหน้าบ้านเลยนะครับนี่นะถ้าเป็น แบบ แป้นน็อตก็จะใช้งานง่ายนะครับ แค่หมุน เข้าไปตรงแป้นที่เราใส่ ติดไว้กับเพนียดนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับไม่กี่รอบนะครับ มาลองดูกันครับจะลองยกขึ้นได้ถึงไหม ไงครับพี่น้อง สบายเลยนะครับลอยจากพื้น ประมาณเมตรกว่าๆนะครับรวมเราเข้าไป โน่นนะครับถึงสายไฟไม่ใช่ตรงสายเคเบิลนะครับ สายแนวเคเบิลจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวแนวบนนี่ก็คือแนวสายไฟที่เป็นไฟเข้าบ้านเลยนะครับไฟที่ต่อเข้ากับ เนี่ยฮะเสาแรงต่ำที่ว่าเสาแรงต่ำนี่แหละนะฮะ ถึงสบายนะครับแข็งด้วยนะครับ แข็งด้วยนะครับ อย่าได้ประมาทเชียวนะครับรุ่น7เมตรใช้งาน5เมตรนะครับแข็งด้วยเพนียดที่ โลกว่านะครับยกขึ้นได้สบายเลยนะครับ เป็นไงครับ ผ่านครับตัวนี้ผ่านยังไงก็ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่รีบเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาลงให้ดูครับว่าจะมีเอ็นไหม ครับ ดูตอนที่จะเอาลงดูนะครับเพราะว่า เนี่ยตอนนี้ลมมาครับตอนนี้ลมมาจะลองดูตอนที่ มีลมครับ